ก็ให้สงบใจนะคนเราสงบใจแล้ว เราจะได้สติ คนเรา ปกติในชีวิตประจำวันเนี่ย เป็นคนแต่ว่ามีสติมีปัญญาเหมือนกันแหละแต่ว่า ยังอ่อนคำว่าอ่อนหมายความว่าเราระลึกไม่ทันนะระลึกที่จะแก้ไขปัญหาไม่ทันหรือว่าเอาธรรมะมาใช้ไม่ทันก็เพราะว่าสติปัญญาเราไม่สงบ นะเหมือนกำลังฉุกละหุกเนี่ยมันทำอะไรก็จะพลั้งพลาดตัดสินใจผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดได้ มีทุกคนสติปัญญาแต่ว่ามันฉุกละหุกนะมันไม่นิ่งพอไม่สงบพอหรือว่ามันไม่เรียบร้อยพอสติปัญญาไม่เป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้เราเนี่ยใจเย็นๆใจเย็นๆให้ผ่อนคลายไว้ให้ผ่อนคลายให้ว่างๆไว้อย่าวุ่นวายกับสติปัญญาของตัวเอง หรือว่าพฤติกรรมของใคร เพราะคนเราเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยทำให้สติปัญญาเราเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากี้เจ้าการนะพยายามจะให้เขามี คำพูดการกระทำนิสัยเป็นอย่างนั้นแต่คนเราเนี่ย ถ้าเรา มีสติปัญญาดีเนี่ยเราจะไม่ค่อยไปวุ่นวายกับพฤติกรรมของใครนะเพราะว่า คนเรานิสัยดีกันทุกคนแหละแต่อาจจะดีกับเพื่อนกับพ่อแม่กับญาติกับคนรัก กับคนรู้จักแล้วคนแปลกหน้า นิสัยดีกันทุกคนอย่างไปหาหมออย่างเนี้ยนิสัยดีทุกคนเลยหมอว่าไงก็ว่ากัน นะหรือว่าไปนั่งรถเขานั่งโดยสารเขาว่าไงก็ว่ากัน แต่ถ้าเรา สติปัญญาไม่ดีเนี่ย เขาพูดเราจะไม่รู้เรื่อง เขาพูดเขาบอกฟังไม่รู้เรื่อง ฟังมันไม่ชัดเจนเข้าใจไม่แจ่มแจ้งก็จะคิดตัดสินใจผิดถ้าตั้งนิสัยดีนะคนนิสัยดีจึงเป็นคนที่ อันตรายกว่าคนที่นิสัยไม่ดีนะคนนิสัยไม่ดีเนี่ยอันตรายเราพอมองเห็นเนาะ คอยระวังนะเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้นะคนนิสัยดีเราวางใจเชื่อใจ แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาพิจารณาเนี่ย ก็จะทำให้เราเสียความรู้สึกเสียอารมณ์หรือเสียใจได้หรือว่าหมดศรัทธาหมดอารมณ์เลยก็ได้ ฉะนั้นแต่ว่าเราเจอแบบนี้เราก็ต้องอโหสิเนาะอโหสิให้แล้วแล้วไปอย่าไปตอกย้ำเพราะคนเราบางครั้งสติปัญญาเหมือนที่บอกนะเกิดไม่ทัน นะเกิดไม่ทันทำไม่ทัน เราก็ต้องให้โอกาสนะให้เขาสำรวมระวังสติปัญญาต่อไป เพราะว่าท่านจึงบอกให้สำรวมสติปัญญาก็เพราะว่าสติปัญญาเนี่ยถ้าไม่สำรวมเนี่ยใช้ไม่ทันนะเหมือนเครื่องไม้เครื่องมือนี่แหละ เวลาเราจะใช้แล้วมันอยู่คนละที่คนละทาง นะต้องไปหามาใช้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ทันการ ฉะนั้นสติปัญญาต้องอยู่กับตัวตลอดนะอย่าไปยุ่งวุ่นวายหรือว่าไปใช้ ที่อื่นแต่ให้ใช้กับตัวเองนะเช่นเราอารมณ์เครียดเราก็ต้องใช้สติปัญญาคลายเครียดนะเราเหงาเราก็คลายความเหงาเราทุกข์เราก็คลายความทุกข์เรากังวลวิตกเราก็คลายความกังวลวิตกด้วยสติปัญญาของเราแต่ถ้าสติปัญญาเราอยู่ที่คนอื่นเราเกิดของเราเองเราจะรักษาตัวเองไม่ได้ เราตัวไม่รอดเหมือนถ้าภาษาโลกเขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดทางธรรมเขาเรียกว่าสติปัญญา ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวนะหรือว่าไม่ได้สำรวมสติปัญญานะพูดเป็นทางการก็เรียกไม่สำรวมสติปัญญา แต่ว่า ชาวบ้านก็เรียกว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นะไม่รู้จิตวิญญาณอยู่ไหนแต่จริงๆแล้วท่านใช้คำว่าสำรวมนะจริงๆสามารถเรียกสติปัญญามาอยู่กับเนื้อกับตัวได้ แล้วก็ไม่ไปสนใจคนอื่นจนเกิดความกระทบกระทั่งหรือว่าเกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้เราทุกคนเนี่ยสำรวมสติปัญญานะสำรวมสติปัญญาหมายความว่าเก็บไว้เป็นที่เป็นทาง นะเราจะใช้เพราะคนเราเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงตัวเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้เกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละเรื่องเดิมๆนะเรื่อง คำพูดเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเรื่องพฤติกรรมนิสัยอารมณ์ที่เราเจอคนรักคนอยู่ด้วยคนรอบข้างเนี่ย ถ้าเราสำรวมสติปัญญาหนึ่งสติไม่แตกสติ ไม่แตกนะแล้วก็ปัญญาก็ไม่มืดมนทำให้ใจเราเย็น ถ้าเราสติ แตกปัญญามืดมนเราก็จะเสียสมาธิ เสียสมาธิแล้วก็คิดพูดด้วยอารมณ์ที่แก้แค้นหรือว่าเอาคืน ถ้าเราสงบสติปัญญาใจเราเย็นใจเราเย็นชุ่มชื้นผ่อนคลายก็ไม่เป็นไรเอาแล้วไปช่างมัน ไม่ยึดติดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ยธรรมะจะเกิดตอนนี้ธรรมะจะเกิดสุดท้ายเลยเหมือน ธรรมะนี่จะเกิดสุดท้ายเลยนะธรรมะเนี่ยจะเกิดตอนที่เราไม่กังวลไม่ยึดถือนี่แหละแค่นี้เองธรรมะเนี่ยไม่กังวลไม่ยึดถือแต่มันจะเกิดตอนเมื่อเราสำรวมสติปัญญาแล้วเกิด อารมณ์เกิดความรู้สึกที่เราชอบไม่ชอบแล้วเราไม่กังวลไม่ยึดติดนะปล่อยวางแล้วแล้วไปอโหสิได้มีเมตตาเสียสละได้ปลงได้วางได้อันเนี้ยธรรมะมันเกิดตอนที่เราสรุปผลออกมานี่แหละ แล้วเราก็เป็นไงเมื่อเราไม่กังวลไม่ยึดถือก็แล้วแล้วไป ไม่ต้องอะไรกับอะไรทุกอย่างคลี่คลายผ่อนคลายสงบสติอารมณ์เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้แสดงว่าเรามีธรรมะแล้วยิ่งถ้าเราทำได้บ่อยได้ทุกเรื่องหรือว่าได้บ่อยๆได้มากๆได้นานๆจนชำนาญเราก็เลยเป็นผู้มีธรรมะนะมีธรรมะศึกษามีธรรมะปฏิบัติอยู่ตลอดเวลามีธรรมะใกล้ตัวอยู่ตลอดเวลามีการถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมอยู่ตลอดเวลาก็เรียกชำนาญในธรรมนะ นั้นเราก็เลยต้อง สำรวมสติปัญญาเพื่อจะให้ธรรมะ นะได้เกิดขึ้นได้ใช้ธรรมะอย่างถ่องแท้ไม่อย่างนั้นธรรมะไม่ถึงฉากธรรมะสักทีธรรมะไม่ได้ใช้ก็ เราก็จะติดขัดข้องคาอยู่ในใจนะอารมณ์ค้างมีค้างคาในใจสมองก็จะมีเสียงคอยกวนมโนภาพเรื่องราวต่างๆก็จะกวนอยู่นั่นแสดงว่าธรรมะยังไม่ได้ชำระล้างจิตใจล้างสมองล้างอารมณ์ล้างความรู้สึกเรามันยังค้างอยู่เราก็เลยต้องใช้ธรรมะที่ว่า สำรวมสติ ได้เอาธรรมะมาใช้ได้นะ พอทำไม่ถึงจังหวะไม่ถึงตอนเราใช้ไม่ได้มันมีแต่เราใช้ไม่ได้นะเราจะเรียนรู้มาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันจะเอื้อมไม่ถึง ก็เลยให้สำรวมสติ นะเมื่อเราสำรวมสติปัญญาดีแล้วทุกเรื่องราวของเราเราจะคลายนะคลายความกังวลคลายความยึดติดที่สำคัญเราจะสบายใจนะ สบายใจอารมณ์ดีรู้สึกดีคิดดีพูดดีทำดีชีวิตเราก็จะดีขึ้นเองสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะคลายออกไปจากชีวิตเราแทนนะ ผมก็ให้ทุกท่านทุกคนสำรวมสติปัญญา เพื่อจะให้ธรรมะเกิด เมื่อเราธรรมะเกิดแล้วจะสำเร็จประโยชน์สุขนะสุขกายสุขใจ แล้วก็ทรัพย์คือความศรัทธาเราจะเพิ่มความเพียรความอดทนเราจะเพิ่มขึ้น นะประโยชน์สุขทรัพย์ นิพพานนิพพานคือความดับเย็นไม่มีอะไรมาทุกข์ร้อนแต่ความเร่าร้อนทุกที่มีก็ดับไปทุกเกิดก็ไม่เกิดอันนี้ก็เกิดจากการที่เรามีสติปัญญาที่สงบและสำรวมเนาะ นี่สำคัญมากดังนั้นช่วยตัวเองดูแลตัวเองเราสังเกตเวลาไปจากกันก็บอกให้ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยการมีสติปัญญานะหรือว่าเราจะดูแลผู้อื่นก็ต้องมีสติปัญญาด้วยเพราะเราดูแลด้วยใจด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกไม่ได้เพราะว่าใจเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่จบไม่สิ้นฉะนั้นเราต้องมั่นคง นะชีวิตที่มั่นคงที่ปลอดภัยและอบอุ่นก็คือชีวิตที่เรามีสติปัญญานี่แหละของแท้นะไม่ใช่ว่าต้องอยู่กับใครต้องมีใครอยู่ด้วยหรือว่าต้องมีเงินทองข้าวของมากเพียงพอ ไม่ใช่อันนั้นเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้าเรามีสติปัญญาแล้วเพียงพอพอดีกับชีวิตของเราทุกๆคนนะขอให้ทุกคน สำเร็จประโยชน์โดยฉับพลันไม่ติดขัดข้องคานะกรรมกิเลสวิบากไล่ตามต่อก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะอโหสิอโหสิ